ไม่ให้เจ้าแม่เขาเป็นผู้หญิงคนสวยคนนึงงั้นเรียกพี่สาวคนสวยได้ไหม
ตอนที่พี่เอกเขาไลฟ์สดก็คือเห็นเลขเห็นเป็น ห้าสาม ค่ะ
เลขที่ออก ห้าสาม ห้าสาม
จริงๆแรกเริ่มเนี่ยผมไม่ได้เรียกพี่สาวผมเรียกว่าเจ้าแม่ครับเพราะว่าตามความเชื่อของคนทั่วไปเนาะเห็นแบบเนี้ยก็ต้องเรียกเจ้าแม่เพราะว่าเหมือนให้ความเคารพเขา
อืม
แต่ว่าหลังจากที่แบบพี่เปิดร้านได้ประมาณสัก สองสาม เดือนก็จะมีเพื่อนพี่ที่แบบสามารถมี sixth sense แล้วก็สื่อสารได้มาที่ร้านมาทานข้าวแล้ว เขาก็สื่อสารน่ะแล้วก็บอกว่าคนที่เราเรียกเจ้าแม่ทุกครั้งตลอดเวลาไม่ให้เจ้าแม่เขาเป็นผู้หญิงคนสวยคนนึงเขาแบบไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรียกเขาว่าแบบอย่างอื่นได้ไหมผมก็แบบ เอ๊ะคนสวยๆเราจะเรียกแบบไหนงั้นเรียกพี่สาวคนสวยได้ไหมเขาบอกอ่าได้เขาชอบเลยคำนี้แหละเลยกลายเป็นที่มาว่าเรียกพี่สาวคนสวยครับ
ค่ะ พี่สาวเนี่ยคือเขาอยู่หน้าร้านของเรามาตั้งนานแล้วเหรอคะ
อยู่มานานตั้งแต่ก่อนที่พี่จะจะสร้างร้านร้านนี้เปิดประมาณสักสามปีครับ
ค่ะ
ช่วงก่อสร้างเนี่ยก็คือมีอยู่แล้ว
อืม มาจากไหนยังไงพอจะทราบไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับในในอ่าจากคำบอกเล่าของคนที่เคยเห็นก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าที่ของตรงเนี้ยมานานแล้ว ครับ
เห็นบอกว่ามีเรื่องลี้ลับด้วยก่อนหน้านี้ที่แบบพนักงานเห็น
เรื่อง อ่าพนักงานสัมผัสได้พนักงานเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีครับมีในร้าน
ค่ะ เห็นในรูปมีรูปปั้นผู้หญิงไว้เกี่ยวมีผู้หญิง
มีรูปมีรูปวาดด้วยอยู่อยู่ข้างบนครับ
มันเกี่ยวไหมหรือว่า
มันจริงๆตอนแรกมันก็ไม่เกี่ยว
อืม
คือมันเป็นมันมันเกิดมาจากลูกค้าที่เป็นแบบเป็นคนรัสเซียเป็นผู้หญิงครับมาทานข้าวที่ร้านแล้วเขาก็เดินเดินมาหาพนักงานบอกว่าอยากเจอเจ้าของร้าน
อือฮึ
พอดีเขามาทานข้าวแล้วเขาชอบแบบชอบบรรยากาศชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะวาดรูปมาให้ แล้วพี่ก็เลยบอกว่าโอเคได้อยากจะวาดก็วาดได้ครับแล้วผ่านไปเดือนหนึ่งปุ๊บเขาก็กลับมาพร้อมรูปนั้นน่ะ ทีนี้พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเป็นรูปพี่สาวพี่ก็เลยแบบทำคลิปขอบคุณเขาอะลงใน TikTok ก็จะมีคนที่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี พี่สาวเนาะ คอมเมนต์มาว่าพี่หนูว่ารูปนี้เหมือนพี่สาวมากเลยนะก็จะแบบมีคนคอมเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็เลยแบบ เอ้าเหรอก็เลยเอะใจก็เลยถ่ายรูปเขาอะส่งไปให้เพื่อนที่มี sixth sense ที่แบบเขาเคยเห็นสัมผัสได้อะเพื่อนก็เลยตอบกลับมาว่าเฮ้ยแกรูปเนี้ยมัน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขาเลยนะรูปหน้าโครงหน้าทุกอย่างเลยเหมือนเขาแล้วที่สำคัญคือแบบพี่ไปสังเกตว่าในรูปที่วาดเป็นเป็นผู้หญิงอะครับ เขาจะใส่เสื้อเป็นลายดอกแล้วแบบคอตั้งใช่ไหม
อือฮึ
มันก็ตรงกับเสื้อที่พี่เอา อ่าแก้บนเขา
ก็ได้โชคลาภจากพี่สาวค่ะ เมื่อคืนดูไลฟ์สด
เป็นยังไง ยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนที่พี่เอกเขาไลฟ์สด ก็คือเห็นเลข แต่แฟนเห็น
ค่ะ
ก็เลยเป็นนิ เมื่อวาน เมื่อเช้าก็เลยไปซื้อ
อือฮึเห็นเลขอะไร
แล้วก็ได้มา เห็นเป็น ห้าสาม ค่ะ
ห้าสาม สอง ตัวท้ายวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยรีบมาเลย
ใช่ค่ะ ก็บอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าหนู หนูได้โชคลาภจากพี่สาวเนี่ย หลังถูกหวย ถ้าหนูถูกหนูก็จะมาเลย
อืม เป็นยังไง
แล้วก็
แล้วเอาอะไร อะไรมาแก้บนพี่สาว
อันนี้อันนี้เป็นของพี่ที่ทำงานอีกคนหนึ่ง เขาก็ได้เหมือนกัน อันนี้เขาก็ฝากมา และอันนี้ของหนูใช่ค่ะ
ห้าสามเหมือนกันเหรอ อ๋อ แสดงว่าถูกหมดเลยเมื่อวานดูไลฟ์สด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตกใจไหม?
ก็ตื่นเต้น ไม่ค่อยได้ถูก <chuckles> ค่ะ
ถูกเยอะไหม กระซิบหน่อย
ก็ <chuckles> ก็ได้หลายใบอยู่
ถูกเยอะ
<chuckles>
เรารู้จักพี่สาวมาได้ยังไงอะ?
ก็รู้จักใน TikTok อะค่ะ
อืม แล้วคือตอนขอเนี่ย ขอพรจากในออนไลน์
ใช่ใช่ค่ะ
ในรูปไม่เคยมา
ใช่ค่ะ ไม่เคยมา
นี่ครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกเลย
มาจากไหน?
มาจากจังหวัดนนท์ค่ะ ปากเกร็ด
อ๋อ วันนี้ก็เลยตั้งใจมาแก้บน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตั้งใจมาเลย
หลังจากนี้ล่ะ อยากจะขออะไรเพิ่มอีกไหม ตั้ง
ก็น่าจะขอให้ได้อย่างงี้เรื่อย ๆ นิดหน่อยก็ยังดี <chuckles>
ขอ ของานค่ะ ให้ได้งานภายในเดือนนี้ ก็คือพอขอ คือจริง ๆ อะไม่ได้มาขอที่นี่นะคะ คือ ม เห็นใน ใน อ่า ในเฟซค่ะ เหมือนเลื่อนผ่านน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย อา เห็นเขาบอกว่า อา ขอได้ ก็เลยลองขอแล้ว
ขอออนไลน์
ใช่ค่ะ มันก็ได้จริง ๆ
อืม ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะได้หรือไม่ได้?
อืม ก็ก็ไม่ได้คิดนะคะ ก็ขอ เขาบอกว่า เออ ลอง ลองขอดู เขาบอกว่า คน คนที่เขาขอบอกว่า อ่า เขาบอกว่า ก็ขอออนไลน์แบบนี้แหละ แล้วก็ได้ แล้วเขาเลย เขาเลยเอาสร้อยไข่มุกมั้งมาให้ เขาบอกว่าให้อะไรก็ได้ที่เป็นสีขาว
อืม ค่ะ
ก็เลย อา ลองขอดู ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส แต่ถ้าเกิดได้เราก็ต้องมาให้ค่ะ
อืม หลังจากที่ขอไปถัดมาจากวันนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือสมหวัง
ค่ะใช่
วันไหนยังไง?
ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งคะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้เลย
อาทิตย์หนึ่งได้งานเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เป็นยังไง
เพราะ
คะ?
ก็ เออ ก็ ก็งงเหมือนกัน อาจจะเป็นจังหวะด้วยมั้ง ก็ ก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติ อันนี้ก็ขออีกนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ก็จะกลับมาแก้บนอีกเหมือนเดิม
ค่ะ